เปิดภาพแรก ลิลลี่ ทำงานไปเรียนไปเติบโตอีกขั้นเข้ามหาวิทยาลัยปีหนึ่งแล้ว หากว่าเอ่ยชื่อคงไม่มีใครไม่รู้จัก สำหรับนักร้องลูกทุ่งสองพี่น้องที่กำลังมาแรงที่สุดในขณะนี้ สำหรับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น และลิลลี่เลิกคุยทั้งอำเภอ โดยมีเพลงที่สร้างชื่อ เลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียว ซึ่งเรียกได้ว่าเพลงเดียวแต่มียอดวิวถล่มทลาย จนทำให้ทั้งคู่เป็นที่รู้จักในวงการเพลงลูกทุ่งในปัจจุบัน ต้องบอกว่าเป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นหัวใจสุดๆเมื่อก่อนหน้านี้ เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นโผล่เซอร์ไพรส์น้องสาว ลิลลี่ หลังเรียนจบหมู่หก โดยเธอนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า ยินดีด้วยนะ ลิลลี่คนเก่งเรียนจบหมู่หกแล้ว เย้เย้รักและภูมิใจในตัวน้องเสมอต่อไปนี้คือการเข้าสู่วัยรุ่นเต็มตัว ใช้ชีวิตให้สนุกและเรียนรู้ไปกันมันนะ พี่กับแม่จะคอยให้คำปรึกษาและ support น้องตลอดไปจ้า รักมากๆ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดภาพแรก ลิลลี่เลิกคุยทั้งอำเภอ หลังเธอนั้นทำงานไปเรียนไป ล่าสุดเติบโตอีกขั้นเข้ามหาวิทยาลัยปีหนึ่งแล้ว โดยงานนี้พี่สาวคนสวย เจนนี่ นั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า อีกความภาคภูมิใจของบ้านได้หมดถ้าสดชื่น ถึงจะทำงานไปเรียนไปอย่างน้อยตอนนี้ส่งเด็กๆขึ้น ปีหนึ่งระดับมหาลัยแล้ว ดีใจกับน้องๆทั้งสามนะตั้งใจเรียนนะทุกคน รอมอบดอกไม้วันรับปริญญานะ ขณะที่เจ้าตัวเองก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าน้องปีหนึ่งแล้วครับ